ได้เลย
เอามาเคยเฮ็ดหน่อยอ่ะ
ญี่ปุ่นเป็นจังซั่นบ้านนี่ก็ อาจารย์ไปพูดเลยว่าเอาอย่างนี้หัวหน้าหาที่สว่างสว่างปะนะ ไปลงไปหาที่สว่างเพราะท่านไปหมองพัก หาที่สว่างอ้าวมาเจอเฟสมาร์ท เฟสมาร์ทก็ไปถามมาญี่ปุ่นบ้าน
เอาวางเลย
เดี๋ยวผมถามเองบัดนี้
ถามมึงเอาอ่ะ
ได้ความดี
มันวางได้มันเข้าใจว่า
ไป1 กิโล ได้ความดีหลี
จะวาง
ใส่ฝาน้ำมันนี่จับแขนมันมาเลย
เออ
เนี่ย งัดออกนี่ โอ้1 กิโล
ภาษา
ภาษาสากลเลย
สุดยอด
ได้เติมมีพ่อตายแล้วกู ห้องอีกขึ้นเมื่อแห้งไหมอยู่ปั๊ม บ้านป้ามันก็กดเติมบ่ได้หู้อีบ้านเนี่ยบักหนึงกำลังกิ่งยางอยู่สิแหละ มันเขามาจับเงินเนาะให้เขาจับเองเนี่ยญี่ปุ่นบ่ว่าสิเป็นเซเว่นบ่ว่าสิเป็นเงินมาเขาให้เขา เออมันก็เลยบอกสอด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 เข้าไปแล้วก็กดสีเขียว กดสีเขียวแล้วเนาะอันนั้นไปจุ่มแล้วก็กดตัวแบบบ้านเฮาน่ะ
เจ้าก็เปิดถามเลยยุไปไปตัง
ถามแล้วกันอันเดียวกันเบิดอันเดียวกันบอกว่าเออ เนี่ยไปถามบอกยูเฟสมาเนี่ยมันบอกกิโลเดียว
เออ
บอกให้จูงมันแขนลงมาเลยนี่
อันนี้ประสบการณ์มาจากเยอรมันนั่นมันบ่ได้
บอกว่าภาษาใบนี่รู้จักกันหมดเลยเหมือนทั่วโลกก็เลยโอ้บ่ตาย
ตอนปวดเจ็บปวดขี้ทั้งรถไฟเด้อ แม่ ตามอยู่
เจอเฮ็ดอีหลีไว้แม่
เอ็ดอีหลีเหรอ
มันพาไป
พาไปหอดหมองขี่มันนะ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ย
เนาะ ไปบ้านนี่พูดยากไปไหนเบา
ไปหยังอะ
อาจารย์วัดพ้นประมากินขนมปัง
เออ
กินบ่เหมือนเพิ่นมันยากนำไปเบาอีกโอ้
รับรับเหรอ
ขอ แล้วว่าเด้อแล้วโอ้ยขอร้องได้กินดูหลายนะ
เออ
แล้วเอามือแล้วเรานี่ซี่งัด เข้าไปจกเข้าไปสวนดาก งัดขี่ออกมามันเหนียว
โอ้ย
อาจารย์มาพูดมันกินบ่เบิดจักเที่ยวบันซื้อมา
มันก่อนใหญ่เลย
บ่เป็นก้อนใหญ่มันก็หลายเนาะกินหลายแล้วก็เอาไอ้บ้าวเพิ่นน่ะอาจารย์บ่าวเออ
กินแน่นเขา
กินบ่โอ้ยอาจารย์บ่าวก็ขี้ยากขี้ยากแล้ว
สิไปอีกว่าจิ
ญี่ปุ่นบ่
เออ
ญี่ปุ่นไปอยู่ แต่ว่าต้องวางแผนกันใหม่ ไม่แบบใดไม่แบบว่า น้องแพทย์ไป ก็บอกว่าบ่มี